คือแบบมันลื่นมากเลยแม่ให้ตายเถอะถ่ายรูปก็ชัดแม่
แล้วกำลังโชว์อะไรอยู่อะน่ะเสียงดังมาถึงนี่เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
นี่ iPhone 12 ไงเป็นไงเจ๋งป่ะ
โอ้ โหอย่างเท่เลยพี่ฟิล์มซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ไปซื้อมาใหม่ เป็นไง
อุ้ย
อย่างเฟี้ยวเลยอะ
เนี่ยไงอย่างเท่เลยรู้ไหมเนี่ยเก็บตังค์มานานแล้วเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยโหแล้วถ่ายรูปนะอย่างชัดอ่ะ เนี่ยเป็นไงเป็นไงเจ๋งมากดูสามกล้องเป็นไง ที่ซื้อสีน้ำเงินมาเนี่ย Pacific Blue โหยังสวยอ่ะ
ดูนายเห่อะมากเลยนะเนี่ยน่าอิจฉาจังเลย
เอ้าก็แน่นอนอยู่แล้วแหละของมันใหม่อ่ะก็อย่างนี้แหละเนี่ยนะซื้อมานี่คือแบบใช้ดีมากๆเลยเนี่ย ยอดอ่ะ
แม่ นายไม่ได้เห่อะธรรมดาขี้อวดด้วยนะเนี่ย
โหพี่ฟิล์มถ้าเกิดพี่ฟิล์มจะขี้อวดขนาดนี้ระวังคนอื่นเขาไม่ชอบกันนะ
โหยโฟกัสขี้องขี้อวดอะไรล่ะก็ฟิล์มมีเนี่ยเออใครมีก็ต้องโชว์งั้นแหละ ของใหม่อ่ะ
อ่ะก็ได้แล้วแต่พี่ฟิล์มเลยถ้าเกิดพี่ฟิล์มอยากโชว์อะไรพี่ฟิล์มก็โชว์ไปเลยเรื่องของพี่ฟิล์มนะโฟกัสไม่ยุ่งแล้วก็ได้
ให้ฟิล์มใครโทรมา
เอ้าเหรอมีคนโทรมาเหรอ เออจริงด้วยแม่เราโทรมาเดี๋ยวรับสายแป๊บนึงนะ
โอเค
ฮัลโหลแม่โหยโทรศัพท์ไอโฟนอะใช้ดีมากๆเลยแม่ iPhone 12อะ โหธรรมดาคนมองกันเต็มเลยแม่ เนี่ยนะโอ้โหคือแบบมันลื่นมากเลยแม่ให้ตายเถอะถ่ายรูปก็ชัดแม่ สุดยอดเลยอะคือแบบดีๆหมดเลยอะ แบบสุดยอดเลยอะ ใช่ใช่แม่ใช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 ่แม่ใช่ใช่คือไม่อยากจะพูดแม่มันดีครับผมครับผมโอเคครับแม่โอเคโอเคครับแม่โอเคโอเคแค่นี้ครับแค่นี้ครับ ไม่ไหวเลยจริงๆ โอเคคุยเสร็จแล้ว โอ้โหใช้ดีมากๆเลยเนี่ยไม่เสียแรงที่ซื้อมาสุดยอดสุดยอด ร้อนจังเลย ร้อนจังเลยร้อนร้อนร้อน คนมันมีตังค์อะทำไงได้โทษทีโทษที
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ นั่นมันฟิล์มนี่นา
แล้วกำลังโชว์อะไรอยู่อะน่ะเสียงดังมาถึงนี่เลยอะ
นั่นดิ เสียงดังอะไรเฮ้ยแล้วว่าเราไปดูหน่อยไหม
ไปดิไปไปไปดู
เพื่อนเราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยฟิล์มทำอะไรอ่ะเสียงดังไปถึงนู่นเลย
อ๋อฟิล์มซื้อโทรศัพท์มาใหม่อ่ะอย่างเฟี้ยวเลย iPhone 12 เลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ iPhone 12 เลยเหรอเราขอดูหน่อยดิ
อ๋อได้ดิอ่ะเอาไปดูเฮ้ยเราให้แค่ดูนะเราห้ามจับถ้าเกิดจับเนี่ยโอ้โหตกขึ้นมานี่แย่เลยโทรศัพท์เราแพงอ่ะดู นี่เป็นไงโทรศัพท์เรานะภาพโคตรชัด
โอ้โห
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเขาเกมไว้โทษที เนี่ยดูดิอย่างลื่นเลย
หน้าจอโคตรใหญ่
อ๋อพี่ฟิล์มนี่ขี้โชว์จริงๆเลย อยู่ไปเลยให้ตายเราจะเหมือนทะเลที่กำลังคิดถึงทรายมีโอกาสเมื่อไหร่เราคงได้ say hi
เนี่ยเป็นไงภาพแล้วก็เสียงอย่างชัดเลยโอ้อย่างดีอ่ะ ยอดสุดยอด เนี่ยโคตรดี ภาพชัดมากเลยนะดูดิ
โหยังเฟี้ยวอ่ะ
เป็นไง
โอ้สวย
โหน่าอิจฉาจัง
เฮ้ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย จับหน้าจอทำไม
โอ้จับนิดเดียวเอง
ของแพงไม่ให้จับโอ้โห
โอ้
เป็นรอยหมดแล้ว
เพื่อนแค่อยากลองอ่ะ
ใช่
จับหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โหจับไม่ได้ดินายจับอย่างนี้ของก็เก่าหมดให้ตายเถอะห้ามจับห้ามจับ
โหอะไรเนี่ยจับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้แล้วเราไม่จับเราก็ได้ขี้ห่วงจังเลย เฮ้ยพวกเราไปห้องน้ำกันดีกว่าเฮ้ยฟิล์มรอเราก่อนนะเดี๋ยวเรามาใหม่
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
ก็ได้
ไปไปห้องน้ำก่อน
โอเคโอเคโอเค อะไรเนี่ยจับหน้าจอโทรศัพท์เราเฉยเลยเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
ฟิล์มนายก็เกินไป มันไม่เก่าหรอกเนี่ยแค่จับนิดเดียวเอง
ไม่อะ
เฮ้ยขี้เหือจริงๆเลยพี่เรา ขี้โชว์ด้วย
เฮ้ยพวกเรา ฟิล์มโคตรขี้อวดเลยอะคนอะไรอะขี้อวดขนาดนั้นอะแค่ iPhone 12อะ
นั่นน่ะสิฟิล์มอวดแบบน่าเกลียดเลยอ่ะ
ใช่แล้วว่าฟิล์มขี้อวดเกิน อวดซะจนหน้าหมั่นไส้เลยอะงั้นเราหาวิธีแกล้งฟิล์มกันดีกว่า
เออนั่นดิแล้วเราแกล้งยังไงกันดีอะ
อ๋อเรารู้ละจะแกล้งยังไงกันดีอะ เราว่านะแกล้งทำ iPhone 12 ฟิล์มตกเลยดีไหม
ก็ดีนะ
ใช่
แบบเอาให้ตกแบบแตกไปเลยอะ
ได้ขี้อวดจังเลยเนี่ยคนเนี้ย
เอาให้หน้าเสียเลยอะ
ใช่
ไป
ไป เพื่อนๆตามแผนนะ
โอเค ไป
ไป เฮ้ยฟิล์มเราไปคุยกันมาในห้องน้ำละเราตัดสินใจละเราว่าเราจะเก็บตังค์ซื้อ
ว่าไง
แต่ว่านะเราขอดูหน่อยนะเผื่อว่ามันจะช่วยในการตัดสินใจในการซื้อง่ายขึ้นอ่ะเราขอแบบลองเล่นดูหน่อยได้ไหมนะเราขอลองเล่นดูหน่อย
ก็ได้ก็ได้นี่เรายอมให้นายเนี่ยเพราะว่านายจะซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
จับดีๆนะ จับดีๆนะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
อ่า
เฮ้ย ไอโฟนตก
อุ๊ยโทษทีโทษทีพอดีหลุดมือ
เฮ้ย ไอโฟนตกทำไมนายทำอย่างเงี้ยทำไมนายไม่ถือดีๆอะอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมนายทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าจอแตกเลย
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เหรอ
โทษทีโทษที
โทษทีโทษที
มันแตกหมดแล้วเฮ้ยพวกนายจะไปไหนอะ เฮ้ยเอาตังค์มาจ่ายค่าซ่อมเลย
พี่ฟิล์ม้
โอ ดูดิ
โอ้ยแตกจริงๆด้วยแตกเยอะเลยพี่ฟิล์ม
พังหมดเลยอะเฮ้ยกลับมานะ
ไม่น่าให้เลยเนี่ย
โอ้ นั่นดิ
เห็นไหมพี่ฟิล์มโฟกัสบอกแล้วอย่าอวดมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ
ฟิล์มแล้วมันแปลกๆนะพวกนั้นต้องตั้งใจทำตกแน่ๆเลยอะ
เราก็ว่ากันแน่เลยอะ
เนี่ยพี่ฟิล์มโฟกัสบอกแล้วอย่าอวดมากคนที่เขาไม่ชอบก็มีนะพี่ฟิล์ม
โอ้โหโฟกัสถึงจะไม่ชอบกันอะแต่ก็ไม่ควรทำอย่างนี้อะดูดิแตกหมดเลยอะทำไงอะใครจะซ่อมเนี่ยโอ้
โอ้กลับไปพี่ฟิล์มต้องโดนแม่ว่าแน่เลยอ่ะ
โอ้
น่าสงสารจังเลยเนาะ
ฟิล์มนายเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ใช่เหรอน่าจะมีประกันนะไม่ต้องร้องไห้ไป
โอ้
นั่นสิ
เออจริงด้วยเราทำประกันไว้นี่ โหแต่ว่านะเราไม่รู้เนี่ยว่าการอวดขนาดเนี้ยการโชว์เนี่ย จะทำให้คนที่ไม่ชอบทำกับเราอย่างเงี้ยโหน่ากลัวมากเลยเนี่ย ให้ตายเถอะทีหลังเราก็จะไม่โชว์ไม่ขี้อวดแล้วให้ตายเถอะ แตกหมดเลย